Vô chung với người ta luôn á gì rồi.
ไปพี่โยไป let's go ไปพี่โยไปเร็ว
สั่งน้ำก่อน
สั่งน้ำกันเหรอ
ยาย ยายเหรอ
ตรงนู้นฝนตกเป็นสายเลย พี่ชี้เห็นฝนตกไหมตรงนู้นน่ะ อ่า ไหนยายอยู่ไหนละ
แม่คะอย่าเอาน้ำแตงโมให้เป้า แม่คะ ขอของที่
อ่ะ แม่ครับปอกแกยางยังหา หา
ไปได้แล้ว
อืม อืม อืมอืมโอเค รีบุญแมลงอู้กันเนาะครับเนาะ
แกบอกให้เรามาเชียงใหม่เถอะ
อืม
เราวิ่งไปชนะ
ไป
ใครถึงชนะก่อน
ไปดียังพี่โอ
หนึ่ง
ไปจับปลากันได้ยัง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เมื่อกี้ป้าจะทำอย่างนี้
อาหารนี้เดี๋ยวค่อยกินเนาะ
อ่าเดี๋ยวค่อยกิน ป้าจะวิ่งอย่างนี้มันไม่เห็นนะ ready ยัง set and run go ปี
หนึ่ง
เจ๊ ปลาจับกระตุกเหมือนกัน ปลาตกลงนี้เลย มัวแต่ดูชี้มันอยู่ ชี้ ปลาดูดูชี้อยู่ได้ตกเลย ไป โอเค ดูน้ำเขาสะอาดหน่อยนะพี่โอเนาะ น้ำเขาสะอาดหน่อยเนาะ โอเคนะเนาะ พี่ว่าสะอาดไหม น้ำใสเลยล่ะดูดิ ใสเลย ใสกับหงเต่าเยอะเลย เฮ้ยอย่าไปจับมัน <laughs> ปลาดาวชี้ปลาดาวชี้ ชี้ปลาดาวหาอะไรมาตักเลยไหม ปลาดาว
พี่ดาเอา พี่ดาเอา
ไม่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 อะไรแล้วตายแล้ว
ไม่อะไรอยู่เห็นมันมุก
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ดาเอาปลาพี่เอาปลาถึงนะ
เอา bucket มาเลยชี้ ชี้เอา bucket มาพี่เอามุกก่อนเดี๋ยวน้ำจะไล่เขาอีก
ป้ามันมีพิษไหม
ไม่พิษลูก ไม่ใช่ปลาหรือว่าปิง
ไม่
มุกไหม
ดูสิ
ใช่เปล่า
ดู
ตรงไหน
นี่ไง เขาเขามุดจีนน่ะ
ไม่ใช่
Chú chú đã tìm thấy một con rồi kìa. Con này hình như là con hổ hoa.
อืม move อยู่เหรอลูกไม่ move มั้ง
Có bị ngứa không?
We cannot speak Vietnamese.
Where are you from?
From Thailand.
Enjoy your trip.
Yeah, thank you so much.
Ơi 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 ơi.
ตายแล้วพี่โย เอาเขายัง move อยู่เลยพี่โย เขายัง move อยู่เลยเนาะ
บอกแล้ว
อ่านี่ไงดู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 ไงเดี๋ยวอย่าไปจับเขานะ move move อยู่ ชี้ไหนอะ
นั่นน่ะสิ
เราไปไว้ตรงนู้นไม่เดี๋ยวน้ำจะซ้อซ้อซ้อเข้าไปอีก ชี้มาแล้วชี้มาแล้ว หล่นจนได้
เดี๋ยวไปช่วย
อ่ะเอามาเดี๋ยวป้าจะแกะให้
ไม่บอกว่าเอาไป
ไปให้หมดเลยใช่ไหมไปโอเค
อือฮะ
ตอนน้ำใส่ให้เขาหน่อยเป้า
อือฮะ
เออโชคดีมากเลยเราเจอปลาดาวนะพี่โอนะ เขายังไม่ตายนะเนี่ย
จะเอาเขาปล่อยดีไหม
เดี๋ยวเล่นก่อนก็ได้ดูเขาก่อนก็ได้แล้วค่อยปล่อย
ขอนั่งเลยใจตรงขอนั่งตรงนั้นได้เปล่า
ฮะ
นั่งตรงนั้น
อ่าได้ได้แต่ต้องต้องเอาถุงพลาสติกมาให้ป้าเอาของออกก่อน
ทำไมเหรอ
มันมันถุงมันจะเลอะไง เล่นแต่ของได้ ป้าเอาของออกของให้นะโอเค เนี่ยเขา move เลยเห็นไหมเขา move เลยเห็นไหม อ่า ป้าเทของนะหรือว่าไง เทหมดไหม
ไม่คีบออก
ใช้เท่าที่จะใช้เหรอเอาใช้อะไรบ้างอะหยิบเลย
บ้านมันขยับอ่ะ
ใช่เขายังไม่ตายไง นี่เขา move ใหญ่เลย อืม ให้เขาอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเขาเอาให้ไปให้เขาไปปล่อยเนาะ อืม นี่ดูดิเขาชูขึ้นมาแล้ว เออเห็นไหม เขาชูขึ้นมาแล้ว อืม ดูสิเขาจับอะไรได้กันเนี่ย อุ้ยเขาไปจับเลย
Nè, coi chừng con này xuống lỗ nè. Ừ.
อืม
Sao rồi anh? Bún hả?
Ờ, nó bún. Nó bún cái đuôi nó nó đâm đau á.
You you can use this one em ơi. Use this one. Yeah.
Thank you.
<laughs> อ่าอุ้ยเขาได้ตัวอะไรไม่รู้ลูก เห็นไหมพี่โยดูสิ
À, ok.
โอ้
Thank you.
แม่นี่แม่นี่ฮะ โอ้ ดูสิเต็มไปหมดเลยเห็นไหมไหนเห็นไหม ตัวอะไรไม่รู้
Không, cái này người ta có cái chuyện gấp mà.
อันนี้ป้าอันนี้หมด
ฮะ ของเราของเรา
แม่เราปล่อยเขา
ยังเอาให้เขาอยู่นี่ก่อนถ้าปล่อยตอนนี้นะคนอื่นจะจับเข้าไป
เดี๋ยวเราจะอยู่เขาไม่มีเข้าเขาไง
ไม่เข้าคนอื่นจะจับคนอื่นเขาจับกันเห็นไหม ให้เขาอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวถึงเวลาก็ปล่อยเขา ค่ำๆก่อน
แต่ยูสะยูสงสารเขานะ
เขาซ่อนอยู่เขา hiding อยู่อันนี้โยบังเขาแล้วเขาซ่อนเอง
เขาซ่อนเอง
เออไม่ได้ให้เขาซ่อนนั้นก่อน
เราไว้เขาตรงนี้เพื่อเขาเขาขุดดินได้
อ่า ถ้าลงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ตีขึ้นมาใหม่
ไม่อยู่ตรงนี้ไง
ตรงไหน
ไม่นี่
คนเหยียบใส่ทำไงล่ะ
ไม่แล้วมันจะอยู่ในดิน
โอ้คนก็เหยียบสิสิลูก
ไม่มัน
เดี๋ยวรอปล่อยทีเดียวเอา
เด็กก็ เด็กก็ทำอย่างนี้สิแล้วก็
ใช่ เชียร์อะไรอีกไหม
เอาเนี้ย
เอาอะไรที่ตักใช่ไหม พี่เอาที่ตักไหม พี่เอาที่ตักไหม โอ้ยตักน้ำมาใหญ่เลย โอเคบ๊ายบายกล้องหน่อยป้าจะ stop ก่อนเราจะเล่นกันต่อสนุกสนานดี ไปค่ะ บ๊ายบาย